ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่อำเภอแม่สอด ออกฉีดพ่นละอองน้ำโดยรอบในพื้นที่ค่ะ
นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาการปลัดเทศบาลนครแม่สอด ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายสั่งการให้นายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลนครแม่สอด รักษาการรองปลัดเทศบาล สั่งให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำรถน้ำรถดับเพลิงจำนวนสองคันเข้าร่วมการฉีดพ่นละอองน้ำโดยนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดได้มอบหมายให้นายภัทรดนัยอุทัยรัตน์ปลัดอำเภอแม่สอดฝ่ายงานป้องกันเป็นประธานในการปล่อยแถวระดมหน่วยดับเพลิงในพื้นที่อำเภอแม่สอดออกฉีดพ่นละอองน้ำรอบพื้นที่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่กองกำลังนเรศวรฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมรถบรรทุกน้ำออกฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อสลายหมอกควันโดยรอบในพื้นที่เขตอำเภอแม่สอด